ก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็อยากบำบัดก็ส่งการรักษากันไป
ค่ะ ใช่
นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะพาทั้งสองท่านพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันหน่อยผู้หญิงคนนี้เธอนำเรื่องราวมาโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยไปดูเนี่ยนะคะสี่ล้านครั้งแล้วอะ
โอ้โฮ
อืม
เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีมีกรุ๊ปเลือดที่แปลก
ค่ะ
ค่ะ
เวลายุงเนี่ยมากินเลือดของเธอ
อืม
แล้วยุงเนี่ยหลับ
อ้าว
อ้าว
หลับเหมือนกินยานอนหลับ
เออ เออ แปลก
อา ๆ แปลก
ไม่ใช่ตัวสองตัวนะหลายตัวด้วยหลับกันเป็นกองเงี้ย
ไหนลองดู ค่ะ
เออ
โอ้ไปดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ นี่ก็มาให้ความรู้ตบทิ้งท้ายเอาไว้ส่วนอันเนี้ยใครเห็นก็อ่ะก็ถือว่าแปลกจริงๆ
ค่ะ ก็นะ สรุปแล้วคือไม่มีนะใครจะมีเลือดพิเศษยุงกินแล้วหลับไม่มี
อืมไม่มีนะ
ของดิฉันยุงรุมเลยอะ โอ้โฮ ไม่หลับด้วย
อร่อยเลย
อร่อยเลย
ซองช่วยงาน แต่การเงินเดือนนี้มันชักหน้าไม่ถึงหลัง และจะบอกเพื่อนยังไงล่ะ ฉันยินดีนะ
ค่ะ
แต่ฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหม
แปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน
อ่าแปะไว้ก่อนเอาเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สู่จุดหมายใหม่ที่มั่นใจกว่า Hyundai Creta Meet your next
โอ๊ย คันหัวน่ารำคาญ ใหม่ Head and Shoulders ผสานสารสกัดว่านหางจระเข้ปลอบประโลมหนังศีรษะ สยบรังแค ช่วยลดคันตั้งแต่ครั้งแรก อิงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย Head and Shoulders สูตรผสานสารสกัดว่านหางจระเข้
มั่นใจได้ไหม
กระซิบได้ชัวร์ไม่กลัวกลิ่นปากมั่นใจ
ต้องดาลี่ Double Action ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดาลี่ลงปากสะอาดฟันขาวมั่นใจ
ดาลี่ Double Action
และนี่หมดกังวลเรื่องกลิ่นปากและสุขภาพเหงือกแบบไอซ์ต้องดาลี่สูตรเกลือสมุนไพรดีจริง I confirm
ช่วยด้วย เราช่วยเอง
ให้ลูกเผชิญทุกสถานการณ์ แม่เลือกนมผงตราหมี นมดีที่มีจุลินทรีย์ แอล พี อาร์
เย้ นมผงตรามีมี แอล พี อาร์
และนี่หมดกังวลเรื่องกลิ่นปากและสุขภาพเหงือกแบบไอซ์ต้องดาลี่สูตรเกลือสมุนไพรดีจริง I confirm
ใหม่คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้ง น้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกา อร่อยไม่ใส่น้ำตาลทรายไม่มีวัตถุกันเสีย คิวมินซี
รอสิ้นเดือนไม่ไหวช็อต
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ยืมไลน์ดีกว่า ง่ายกว่า
ยืมไลน์ง่ายกว่า
ร้อนนี้สดชื่นแล้วลุยต่อกับเนสกาแฟกระป๋องเขียว
อร่อยเข้มกลมกล่อม ร้อนนี้ดื่มเลยเนสกาแฟกระป๋องเขียว
โซฟีน่า
พลังฐาน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจ ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
คำว่า Earth สะกดยังไงลูก สนุกกับการเรียนรู้พร้อมมื้อเช้าแสนอร่อย ใหม่ โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับซีเรียลผสม ดี เอช เอ รูปตัวอักษร
อร่อย E A R T H ครับแม่
โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเช้า
โห ไม้ด่างยังแพง ผิวโดนแดดจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดดสิบเท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า ลดคุ้ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทที่บิ๊กซีถึง สามสิบ มีนาคมนี้
ให้เขาเรียนรู้นอกกรอบแล้วเสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก Gold Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
แม่ครับผมจะวาดด้วย วี อาร์
เอส ยี่สิบหก Gold Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน Plus
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอมช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
ชานม ว้าว ข้าว ข้าวข้าว Food panda food food panda
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง จี อาร์ ในตัวคุณ New Fortuner จี อาร์ Sport Raise your pride ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
หลายคนเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทเดียวกัน จะหยุดแค่นี้ หรือไปต่อให้สุด เพราะตัวคุณมีดี ไปได้ไกลกว่าที่คิด พร้อมไหมเครื่องดื่มเรดดี้พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณเรดดี้
ช่วยด้วยลูก
พี่สิงห์เพชรป้า
และต้องป๊อปมิลกี้สองความอร่อยจากมิลกี้วานิลาและช็อกโกแลตมีดีจากนม แคลเซียมสูง ใหม่เพชรป๊อปมิลกี้มาเล่นกันเถอะ
สนับสนุนโดย Nautilus Extend Oat Meal มื้อด่วนมื้อดี Extend Oat Meal
ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกเบรกนี้เน้นของแปลกๆเริ่มกันที่ปลาแปลกๆเอ๊ะหรือไม่ใช่ปลา
ค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นงูหรือเป็นตัวอะไรค่ะเขาบอกว่ามันแปลกตรงที่ในขณะที่มันเลื้อยเข้ามาในน้ำกร่อยมันถูกปลากัดกัดหาง
เอ้า
อ้าว
มันยังไปต่อได้ค่ะเอาดูค่ะ
มันมากับน้ำ นี่ปลากระบอก ตัวอะไรเอ่ยมากับน้ำนั่น หลายตัวเลยมากับน้ำ เฮ้ย มันมากับน้ำ
ส่วนคลิปนี้คลิปไวรัลใน TikTok โอ้โห TikTok เดี๋ยวนี้คอนเทนต์เยอะมีอะไรแปลกๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการปูเสื่อ แล้วก็นอนกลางน้ำแล้วไม่จม คือนอนยังไงนอนกลางน้ำแล้วไม่จมนอนชิวๆได้สบายๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้อาจารย์เจษฎาอธิบายไว้แล้ว เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่คลิปตัดต่อ คือมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ของมันอยู่อะค่ะอ่ะไปย้อนดูต้นเรื่องกันก่อนว่าคลิปนี้มันยังไงนะคะ
มากส้มโอมากยมมากมี